Senior female UIPM 2025 SOUTHEAST ASIAN Championship here in Jomtien Beach,
จะวิ่งเต็มรอบนะครับ
สู้
วิ่งเต็มรอบก่อนนะครับซึ่งเป็นระยะการแข่งขันสูงสุดของรุ่นทั่วไปวิ่ง5ครั้งนะครับแล้วก็ยิงปืน4ครั้งครับ
ไม่ได้ดูดิ
So for senior categories, the athletes will complete the first lap and then go to the first
โหดมาก
แต่ว่าทางวิ่งก็ค่อนข้างกว้างนะครับก็ระมัดระวังนะครับเวลา
เฮ้ยอันนี้วิ่งแบบ
เอาบูลลี่บูลลี่
แล้ว
เป็นอย่างนี้แต่วิ่งแรงนะเว้ย ลูปแรกใครออกก่อนลูปนั้นแทบจะแบบเป็น1 2 3
โดยเฉพาะช่วงเข้าโค้งต่างๆนะครับ ไม่วิ่งตัดหน้ากันนะครับระมัดระวังนะครับในช่วงการวิ่งครับ
พี่ไอ้
มีการวิ่งนะครับเหลืออีก4รอบนะครับแล้วก็การยิง
คนนี้ปะ
4ครั้งครับ
ตัวพรมาแน่
ไม่ใช่อยู่ที่
มองไม่ออกครับ
คนนี้ไม่ใช่
เป็น
เออไม่ได้เลยบอกแต่ว่าแบบ
ไปตามจังหวะนะครับของตัวเอง
ไอ้ว่าพี่จ๋ามันจะยิงได้เขาเลยไม่ยิง
แต่ว่าเขานานแล้วนะเขาอาจจะโตแล้วไงเขาจะโต
ตัวพรไปเตะ
พี่มินนี่พี่มินนี่ชิลจังพี่มินนี่ มินนี่ชิลจัดอ่ะ
เพื่อเข้าสู่ทางตรงและเข้าสู่การยิงปืนรอบที่หนึ่งของการแข่งขัน
เธออะไรบอกเลยไม่ลงเลยเขารู้ว่าเขากระโดดแบบอันที่สองแล้วด้วยหนึ่งเขาบอก ladder ใช่ไหมเขากระโดดอันที่สามอันนี้เอ้ยอันที่สองอันแรกแบบเผื่อมีผู้ชายแล้วก็ข้ามไปอันที่หนึ่งแล้วก็สามแล้วก็หนึ่งแล้วก็เหลือ
Making the last turn to complete the first running lap and straight to the shooting range. Still packing.
ไปจะเป็นการยิงปืนรอบที่หนึ่งของการแข่งขันการยิงปืนรอบที่หนึ่งของการแข่งขันครับ
บัวพร
เปเต้กับสู่ใจเย็นๆ
ใจเย็นสติยิงปืนยิงปืน
He will get the five green first.
สามเลยเหรอ
Number 8 from Indonesia get two green now.
ไม่น่าจะเป็นผัดเดี่ยวเดี่ยว มีผัด
Number 9 from
นี่ไง
They are number 8 and number 14. Finish the first shooting.
พี่สุภาพรพี่มินนี่มินนี่พี่มินนี่พี่มิน โหคนนั้นโหดจริง
2อินโดนีเซียครับ3จากไทยครับ
เขาก็ต้องเอาจริงกันเลยอ่ะ
อินโดนี่จะโคตรเดือด
อินโดต้องแบบ แล้วก็คือดูดิของเขาเอาคัด เอามาคัดซีเกมของเราคือเอาคนไม่ติดซีเกมมาเลย
อันนี้รายการนี้เขาคัดซีเกมเลยใช่ปะ
การวิ่งทีนี้ก็ถือว่า
ก็เดือดเลยอะ
ใกล้เคียงกันนะครับแสดงว่าการยิงปืนนี่มีผลมากๆนะครับ
คนแรกคนนี้คนแรกอะรอบแรกยิงปืนไม่ดี
เรียกได้ว่าศาสตร์ของการวิ่งไม่ต่างกันมากนะครับ
เจตามได้พี่
ที่หนึ่งนะครับ
สุภาพรต้องยิงปืนให้ดีเพราะสุภาพร
ให้พวกเราเชียร์ดังๆตอนวิ่งตอนยิงปืนไม่ต้อง
เฮ้ยเมเต้ไปก่อน
เมเต้ไป
อย่าแตกต่อไป
สุภาพรสุภาพร
คนไหนนะเบอร์8
คนที่นำคนแรก
เบอร์8
ใกล้เคียงครับไทยและอินโดนีเซีย
แต่พี่ไม่รู้ว่าเรา
เอาเนี่ยเปิดเลยนะ
ไม่น้อง
พี่เอิญพี่เอิญพี่ฝ้ายพี่ฝ้ายที่สิงคโปร์เจอสิงคโปร์ปะเบอร์2
น้องเอิญจากประเทศไทยครับ
เขาชื่อโลโล
พี่ว่าน่าจะเจอแต่พี่ไม่ได้น่าจะอยู่คนละพวกกับเขาแรงจัด
เดี๋ยว
แต่เบอร์8เนี่ยพี่จำได้ขึ้นใจเลยเพราะว่ามันนำพี่ตลอดเลยในนี้
แต่ว่ายิงเป็นแซง
เข้าสู่
พี่มาแซงสุดท้าย
รอบที่สองการยิงปืนรอบที่สองครับ
เมเต้
เนี่ยเราก็ดูไว้เพราะน่าจะเป็นคู่แข่งกันเลย
เม เต้ใจเย็นๆเมเต้
ใจเย็นยิงปืนสมาธิสมาธิ
เมเต้เมเต้อย่าวิ่งเส้นนอกวิ่งเส้นใน
ใกล้เคียง Every shot counts, every second counts now. First shot is come in Indonesia, second one already.
เขายิงแม่นมากอะเบอร์8ยิงแม่นมาก
บอกแล้วเขาบอก
Off you goes number 8 from Indonesia for the third lap of running.
พี่มินี่
Off you go also number 14 from Indonesia.
ไม่ไอไม่
Number 9
ไอ้ฟัวมอส
Chasing hard.
แขนขาจะมีแรงพรุ่งนี้ไหมเนี่ย
แรงยังไง
โอเค
ผู้นำนะครับผ่านการยิงปืนไปสองรอบครับแต่ยังเหลือการยิงปืนอีกสองรอบครับได้ครับตอนนี้
ไม่รู้ว่า
ความควบคุม
เราอะตัด
ช่วงครึ่งทางของการแข่งขันครับ ก็จะเห็นว่าทั้งวิ่งใกล้เคียงกันยิงปืนที่เป็นตัวตัดสิน
พี่อะ laser run พี่อะพี่รู้สึกว่าวิ่งอะเท่ากัน ถ้าซีเกมพี่ว่าวิ่งเราอะเท่าเขาว่าเหลือ
แข็งแรงแข็งแรง
3 4 5เป็นนักกีฬาจากประเทศไทยครับ ออกกลุ่มกันมาครับตอนนี้
ใช่ใช่ที่ใส่ ไหนเบอร์8อ่ะ อ๋อ ตะกี้เขายิงไม่ดีไงแต่เบอร์8ตะกี้ยิงดีมาก ถ้าเขาวิ่งแบบมั่นคงแล้วก็แบบ steady
ไปยิงปืนรอบที่3ครับ อาพรจากประเทศไทยครับ มินนี่ประภาดาจากประเทศไทยนะครับ
เราแล้วกัน1 2 3อ่ะ
3คนลำดับที่3 4และ5นะครับตามไปติดครับ หมายเลข1ครับจากอินโดนีเซียครับลำดับที่6
ตอนสุดท้ายที่วิ่งมา
ก็
ใกล้ใกล้กับ
ครับ ใกล้เคียงมากครับใกล้เคียงมาก
ฟิลิปปินส์กับอันเนี้ยอะไรแรงกว่า
รอบที่3ครับซึ่งเป็นรอบ
ฟิลิปปินส์วิ่งยิงอะแรงกว่า
ที่3
เนี่ยถ้าเกิดว่านำมาอย่างนี้นะ
มีกี่ตัววิ่งยิง
เนี่ย นำมาอย่างนี้ผ่อนด้วยตรงนี้เลย
ทุกประเทศมีสอง
จะผ่อน
ไม่คนชันด้วย
ใจ
เออสี่คนลงหกสาม
รอบที่3ครับต่อไปเป็นการยิงรอบที่3
โอ้ยมา เฮ้ย พี่มินนี่พี่แพนเต้พี่สุมาพร อุ้ยคนนี้ โอ้ ไปก่อนเลยอ่ะเฮ้ยนี่ไงคนนี้ senior เขาต้องแบบเก๋าอ่ะ
เฮ้ยกูยิงเข้า
ไม่ไปก่อนเลยอ่ะไปก่อนเลยอ่ะ
เพราะถ้าเขาได้
6 ปี
ไล่เข้าไป
วิ่งดีแต่ว่ายิงไม่ค่อยได้
ก็
พี่เอิญกูไม่ได้พี่เอิญ โหพี่เอิญน้อง คนละคนอ่ะ
แม่งวิ่งกันแบบโคตรแรงอะ
พี่ตามีตัว top ไหนอีกไหมที่ไม่ได้มาหรือว่ามีแค่อินโดฟิลิปปินส์
ปกติเออาเซียนก็เท่านี้เนาะ
ประเทศ
มีฟิลิปปินส์ยังไม่มาอีกประเทศเดียว
วิ่งใกล้เคียงกันมากครับก็มีความเรื่องการยิงปืนในกลุ่มผู้นำนะครับ ก็อาจจะมีความแพ้
ไปนอนอยู่ข้างเขา
อยากเชียร์ senior แล้วแล้วยิง senior อินโดดิ
4นะครับจากอินโดนีเซียเป็นผู้นำของการแข่งขันครั้งนี้ครับ
เบนซ์ไอเบนซ์ไอเบนซ์
ได้ยิงปืนได้ซีเกมนะ
อภิสิทธิ์
ไปคว้าเหรียญมาแล้ว
พี่ไฟพี่ไฟ
จะหมดแล้ว
สิงคโปร์ city tour คือวิ่งถนนปะ
จะยิงปืนดีแต่ว่าถ้า
พี่มินนี่พี่เบเต้ มินนี่บอกชุดเล็กชุดเล็กจริงอะดูดิ
พี่ว่าอยู่ที่ยิงปืนค่ะถ้าระดับนี้เพราะว่าวิ่งก็พอๆกัน
จริงจริงอยู่ที่ แต่ถ้าสมมติหนูเจอคนตะกี้หนูเสียวมากว่าจะเป็นยังไง
หมายเลข11ครับอันดับที่5อินโดนีเซียหมายเลข5ประเทศไทยอันดับที่6ครับ ตามมาติดๆตามมาติดๆ
แรงมากเลย จริงจริง แล้วโอ้แต่ senior ผู้ชายนี่แบบประเทศอื่นเยอะมากเลยนะประเทศเรา โหดจริงอ่ะเหนื่อยเลยอ่ะ
พี่เคยเห็นไอจีของเบอร์8แล้วพี่ก็กดเข้าไปส่องเขาก็วิ่งถนนนะแบบ10 โล
ใช่ใช่ทุกคนวิ่งถนน
แล้วก็แต่เวลาเขาอ่ะก็ไม่ได้เลยก็พอๆกับเรานี่แหละ
หมายเลข4น้ำเงินนะครับตามมาติดๆครับมีลุ้นครับ
แว่นจะหลุด ขอบคุณพระเจ้าใส่แว่นขยายใหญ่นี่เหรอเลยดูได้
หมายเลข9จากประเทศไทยนะครับอันดับที่3หมายเลข12อันดับที่4ครับ
First three already here. To see how fast she can make it in 5K.
มันยิงดี
สมาธิ มินนี่ใจเย็นมินนี่ ยิงปืนรอบสุดท้ายแล้วเหรอ
ใช่ใช่เราเลือกสุดท้าย
โอเคโอเค
ได้ได้ยิงปืนได้
คนนั้นไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยของเราเหลือนัดเดียวอ่ะ
ไม่ใช่ของเรา มันหลอกตา
ไม่เอาแล้วเหรอ
Making her way to the finish line.
ไม่ได้ถูกอ่ะ
Jersey number 14.
ไม่เป็นไรอ่ะไม่เต้อะ
นี่ประภาดาครับ เป็นลำดับที่3ครับตอนนี้ เป็นการวิ่งรอบสุดท้ายของนักกีฬากลุ่มนั้นครับ1 2อินโดนีเซีย3ไทยครับ
ใช่เหรอหนูไม่เห็น
เรียกได้ว่าวัดนิ่งจริงๆวันนี้สำหรับทีมนี้นะครับจะวิ่งไล่เบียดกับผู้นำนักกีฬาทั้งสองเลยครับ
นี่ไง
วิ่งเร็วครับ
ในมินนี่อ๋อได้แล้ว
น็อกแล้ว
มินนี่ แข่งรอบแรกได้เหรียญ เขาโหดอ่ะ เก่งมากมินนี่ มินนี่ พี่มินนี่พี่ฝ้ายจะเลย เราต้องพี่ฝ้ายเนี่ย
หมายเลข12ครับ
ไปถ่ายข้างหน้าดิ
เราไม่ได้เข้าโค้งอ่ะ
เฮ้ย เบอร์11มานั่น
ตอนนี้
ก็ดูเบอร์11วิ่งมาดิ ผมวิ่งตายทุกวันเลยผมก็ลา
ได้ recovery มั้ง แบบ recovery เบาๆเริ่ม
วิ่งตายทุกวันแล้วตายพวกพี่
Number 8 from Indonesia.
หมายเลข8จากอินโดนีเซียกำลังจะเข้าเส้นชัย
ไม่ใช่พี่เดี๋ยวนี้วิ่งมา
เมื่อวานซ้อมไหมหรือว่าพักวัน
Crossing the finish line. Number 8 from Indonesia.
จัดเลยนะ
ซ้อมผมเบรกทุกวันอ่ะ
และหมายเลข4ครับ
เอาให้อยู่ครับ ไม่ได้ซ้อมแต่ซ้อมตลอด
ยกมาจาก
Number 14, also from Indonesia and coming the third. Number 12 from Thailand.
มันเหมือนไม่เหนื่อยเลยว่ะแต่มัน
ลงอย่างนี้แหละ
เฮ้ย ยูจะฆ่า เอาเลยเอาเลยเอาเลย ฆ่ากันเลยฆ่ากันเลยฆ่ากันเลย
อยู่ช่วงระหว่างการแข่งขันครับนักกีฬา
นั่งตลอดเลย
หน้านิ่งจริง คนจะเหนื่อยไม่เหนื่อยนี่ไม่รู้อ่ะ นิ่งกิ๊บ
พี่ก็มันลงคอร์ดอะไม่พูดจะคำหน้าเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
หน้านิ่งจัด
หน้าแบบนี้ เก็บอาการเก่งนะ
เออหน้านิ่งนี่มีสองอย่างนะไม่เหนื่อยกับไม่ไหว
เหนื่อยหรือว่าแบบเก็บอาการเก่ง
ไม่มันตั้งแต่รอบแรกจนรอบสุดท้ายเลย
อย่านะให้มีสตินะ
กีฬาดีแรงเหลือนะครับตอนนี้
ให้เขามีสติ
แล้วคนที่วิ่งเร็วมาจากไหนว่ายน้ำเนี่ย คนที่อินโดนีเซีย